แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวมือข้อแข็งแข็งมันจะไปลำทำไมเบ็ดนะจะตีข้อแข็งแข็งคันเบ็ดนะ เออ ต้องนะ ข้าว ลอกมันไว้
รอบเจ็ดเอง ของอันถึงเขารอบแปดนู่น ไม่ไง
อู้ อยู่ไหมอยู่ไหม
นี่ไง
ไม่ไง
นี่ไงเร็วเร็วสวิงสวิงสวิงเร็ว
อยู่โอ้ สวิงอยู่ไหน พี่ก้องพี่ก้อง
แหมบอกแล้ว
อยู่ใกล้ๆเลย
ถือไว้ถือไว้
นี่แหละพันนี่อย่าอย่า เบ็ดหนูอ่ะเออ เดี๋ยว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 
เออวางเลยสวิงวางเลยย้อนย้อน
ย้อน
ย้อนตากตากอย่า
พี่เปียกย้อน พี่เปียกย้อนให้มันดิ
ไม่ได้
พี่เปียกย้อนคัน
ย้อน ตักข้างหางตักข้างหาง
ฮะ
ตักหาง
เอา gripper คีบเลยไม่ได้เลย
ตักหาง
เอาเอาเอาสั่งหางเลยเอา
ตักหางดูหางตักหาง หาง
เออ
แหมจบแค่นี้เองนะ
เดี๋ยว
วางวางวางปล่อย
ปลดล็อกแล้ว
ปล่อยพ่อ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวหันอันนี้แป๊บนึง
อ่าแป๊บนึงมาหันมา
โอ้ย
เอาโทรศัพท์มาถ่ายป่ะ
<laughs>
ตายแล้วบิดบอก
ตายแล้วบิดตีนเตะ อะไรเนี่ยละก้อง <laughs> เดี๋ยวไปตัดออก
เอาครีมมาก่อนครีม
เปอร์เหรอ
ครีมครีมครีม
ครีมอยู่ไหนอะ
ครีมที่หนูใช้เอออยู่เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน
มันตามมากินใกล้ๆไงเบียก
gripper เหรอ
เออเห็นเลยลอยมาแล้ว เก่งข้อรอได้
ตูมเลย
เต็มเบ็ดอ่ะ
โหยดีนะโดนเพดานบน
ดีแล้วมันไม่ทะลุเรียบร้อย
ใช่ โอ้โห อาเลยเอาระวังจะโดด
อ่าส่งไปดู
โอ้โหเป็ด
จะโดด
ครับผม
คาปลาเต็มเลย
นี่ ประมาณห้าโลได้ป่ะพี่เบียก
เดี๋ยวช่างก่อน
กี่ปอนด์
สี่
สี่ปอนด์
สองกิโล
สี่ สองโล
โอ้ไม่ใช่สี่ปอนด์
สี่ปอนด์
สี่ปอนด์
สองโล สองโลกว่า
แปดปอนด์สี่โล
แปดปอนด์สี่กิโล
แปดปอนด์สี่กิโล
นี่แปดปอนด์สี่กิโล
เออสี่กิโล
สี่กิโล
เอาจับแบบนะแบบนอนนอนดิ แปดปอนด์ครับพี่น้องสี่กิโลโอ้โหดูดิ ใหญ่ๆเลยเฮ้ยน้ำน้ำโดนกล้องแล้ววะ นี่ครับพี่น้องโอ้โห ใหญ่ๆเลยครับโอ้โห เกือบไปแล้วครับพี่น้อง
ดู ดู gripper
เกือบไม่ได้แดก
ดู gripper
gripper บัง